สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgadepayakorn ด้วยนะคะ
ราศีพิจิก การงานถ้าเคยมีปัญหา ปัญหาจะหมดสิ้นไป เดือนนี้งานราบรื่น ถ้าจะมีปัญหาก็แค่ปัญหาเดียวคือ เจ้านายหรือลูกค้าเอื้อเอ็นดูคุณมาก จนทำให้เพื่อนร่วมงานอิจฉา ด้านการเงินก็มั่นคงดี ชีวิตชิลๆสบายๆค่ะ ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่าจะกลับมาใหม่ เพราะเขายอมเสียคุณไปไม่ได้จริงๆ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะคุณหยุดแล้ว แต่เขายังไม่หยุด เขาจะเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณบ้างแล้ว คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขาจะขอโอกาส คุณจะเงื่อนไขเยอะ เขาไม่อยากเสียคุณไป แต่ก็ขอให้คุณไปพบเขาครึ่งทางค่ะ ราศีตุล การเงินถ้าเคยมีปัญหา เดือนนี้จะพ้นวิกฤต มีโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้ แต่ต้องขยันขันแข็งหน่อย โดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือน ถ้าหางานเสริมจะหาได้ ทำให้การเงินคล่องตัวขึ้น การงานราบรื่นดี ด้านความรัก คนโสดสนิท มีโอกาสพบรักกับคนโรแมนติก แต่ดูเขายังไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขายังวนเวียนอยู่กับคุณไม่ไปไหน แต่เจาะไปที่ใจเขาแล้ว ยังมีอะไรบางอย่างในตัวคุณ ที่เขารู้สึกว่ายังไม่ดีพอ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขามาทำดี มาทำโรแมนติกใส่ จนคุณอาจหวั่นใจว่าดีเกินไปหรือเปล่า ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า มันเป็นความโรแมนติกบนความอ่อนไหวค่ะ ราศีสิงห์ ปัญหาการงานหมดไป มีงานใหม่ๆพุ่งเข้าหา มีไอเดียดีในการหาเงิน หาเงินเก่ง มีวิสัยทัศน์ดีในการวางแผนการงาน ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย ดวงเปิดให้เป็นเศรษฐี ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่ากลับมา คนนี้มีเกณฑ์เป็นเนื้อคู่ แต่เป็นคู่อริ แปลว่ายังต้องเจออุปสรรคปัญหาอีกเยอะ ต้องรอดูว่าจะฝ่าฟันกันไปได้ไหม คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขาไม่ไปไหนสักที แต่ก็ไม่ชัดเจนกับคุณสักทีเหมือนกัน คุณปรงๆแล้ว ไม่ได้อยากเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าเขามีตัวเลือกใหม่ มีการวอกแวกนอกใจ คุณก็มีตัวเลือกใหม่ได้เหมือนกัน ออกแนวขิงก็ราข่าก็แรง เขาทำยังไงมา คุณก็สนองกลับคืนแบบนั้นค่ะ ราศีกุม มีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ต้องต่อสู้แข่งขัน คู่แข่งเก่ง แต่ถ้าพร้อมลุยพร้อมสู้ ก็จะได้ชัยชนะ อาจได้ตำแหน่งใหม่ หรือกิจการใหม่ที่มาพร้อมกับรายได้ก้อนโต ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักกับคนสายเปย์ใจดี แต่ไม่ค่อยมีเวลาให้ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขาอาจต้องเดินทางไกล หรืองานยุ่ง คุณอาจน้อยใจหน่อยๆ แต่เวลาเจอกัน เขาก็หาของขวัญของกำนัลมาให้เป็นการปลอบใจ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขารักคุณ แต่ยัง balance ชีวิตไม่ค่อยได้ จัดสรรเวลาให้คุณได้ไม่ค่อยดีนัก และคุณมีเสน่ห์มากด้วย ระวังจะมีคนมาวอแวร์คุณ ยามที่เขายุ่งยุ่งค่ะ ราศีพฤษภ งานเดิมถ้าเงินน้อย จะมีโอกาสใหม่ๆ มีงานใหม่มาให้เลือก ที่จะทำให้สร้างรายได้ได้เยอะขึ้น แต่ต้องพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วย ทำอะไรแบบเดิมๆ จะจม จะไม่ก้าวหน้าแล้ว ดวงเปิดให้เริ่มต้นสิ่งใหม่ อยู่ที่ว่าจะกล้าเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ด้านความรัก คนโสดสนิท อยู่ในช่วงแอบรัก คนที่ยังไม่พร้อมจะเปิดใจ แต่คุณพร้อมทุ่มเททำให้เขารัก คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คุณทุ่มเทให้เขามากขึ้น อยากเอาชนะใจเขาให้ได้ แม้เขาจะโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าคุณ แต่คุณก็ไม่ยอมปล่อยมือเขาไป คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขาค่อนข้างเอาแต่ใจ และใส่ใจคุณน้อยไปหน่อย แต่คุณทั้งรักทั้งหวง จึงยอมปรับตัวเข้าหาเขา มากกว่าที่จะให้เขาปรับตัวเข้าหาคุณค่ะ ราศีกรกฎ การงานที่วนอยู่กับปัญหาเดิมๆ หาทางออกไม่ได้สักที ปัญหาจะหมดไปในคราวนี้ มีโอกาสใหม่ๆมาเสนอ ไม่ต้องจมอยู่กับงานเดิมอีกต่อไป เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านการงานที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ลงตัวขึ้น ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนบุญหนักศักย์ใหญ่มาหลงรัก เป็นคนที่พรั่งพร้อมมาแล้วทุกด้าน แต่อาจจีบไม่เก่ง คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คนเดิมถ้าไม่พัฒนาสักที จะมีคนใหม่มาให้เลือก แต่ต้องตัดคนเดิมให้ขาดก่อน ถึงจะไปเริ่มกับคนใหม่ได้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าเขาเคยละเลยไม่ใส่ใจ เดือนนี้จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น เขาจะดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าเหมือนได้คนรักใหม่ แต่เป็นคนเดิมค่ะ ราศีกันย์ การงานที่เคยมีปัญหาพัวพัน ปัญหาจะหมดสิ้นไป หาทางออกดีๆได้ ที่อยากเปลี่ยนงานจะได้เปลี่ยน หรือทำงานเดิม แต่มีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตที่เคยมัวหมอง สดใสขึ้น การเงินก็ดีขึ้นด้วย ด้านความรัก คนโสดสนิท เกิดความหวังใหม่กับรักใหม่ที่เข้ามา แม้จะรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่า คนนี้อาจเป็นทั้งคู่บุญและคู่กรรมในคนคนเดียวกัน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เกิดการเปลี่ยนแปลงดีๆขึ้นกับเขา ดูเขาพุ่งเข้าหาคุณมากขึ้น อยากใช้เวลากับคุณมากขึ้น คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้ารักเคยดีมา เดือนนี้จะดีต่อไป แต่ถ้าเคยไม่ดีมา เดือนนี้คุณจะตัดสินใจได้เด็ดขาด และชัดเจนว่าจะเอายังไงกันต่อ คุณเป็นผู้เลือกค่ะ ราศีเมษ มีการริเริ่มใหม่ แต่ก็ยังเจอปัญหาเก่าๆ แต่ด้วยความใจสู้ พร้อมพุ่งชนปัญหา ก็จะสามารถแก้ปัญหาได้หมด พร้อมเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตการงาน มีอะไรใหม่ๆให้ได้เรียนรู้ เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้ว จะรู้สึกว่าชีวิตลงตัวขึ้น ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนมารักมาชอบ แต่คุณยังไม่ค่อยถูกใจ ถ้าเปิดใจก็อาจได้เลื่อนขั้น จากคนโสดเป็นคนมีแฟน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขาพร้อมจะเลื่อนขั้นความสัมพันธ์แล้ว แต่กลับเป็นคุณที่ลังเล เพราะมีอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่มั่นใจ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขาอยากเลื่อนระดับชีวิตคู่ให้มั่นคง สุขสบายมากขึ้น จึงขยันทำมาหากินเป็นพิเศษ แต่คุณอยากให้เขามีเวลาให้คุณมากกว่านี้ค่ะ ราศีมังกร มีโอกาสด้านการงานดีๆพุ่งเข้าหา มนุษย์เงินเดือนอาจได้เลื่อนขั้น เจ้าของกิจการอาจได้ลูกค้ารายใหญ่ งานล้นมือ เงินไม่ขาดมือ แต่ยังไม่อู้ฟู่ ต้องทำงานก่อน แสดงฝีมือก่อน แล้วเงินก้อนโตจะตามมา ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่าที่คุณยังคิดถึงอยู่ จะวนกลับมาหา หรืออาจได้เจอคนในฝัน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ถ้าเขาเคยมามาหายหาย เดือนนี้จะสม่ำเสมอมากขึ้น จะมาปรากฏตัวให้คุณพบเจอได้บ่อยขึ้น คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าความรักดีอยู่แล้ว เดือนนี้ก็จะยังดีต่อเนื่องไป ถ้าเคยไม่ดีมา เดือนนี้จะดีขึ้น เขาจะให้เวลากับคุณมากขึ้นค่ะ ราศีมีน อยู่ดีๆก็มีโอกาสใหม่ๆด้านการงานหยิบยื่นมาให้ มาพร้อมกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นแบบงงๆด้วย คุณอาจไม่ทันตั้งตัว เพราะได้รับโอกาสแบบกระทันหัน ซึ่งเป็นโอกาสที่ดี แต่คุณอาจจะนอยๆหน่อย เพราะไม่มั่นใจว่าอยากเปลี่ยนแปลง ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่ากลับมาหา ทีแรกคุณจะไม่ให้โอกาส แต่เขาเปลี่ยนแปลงดีขึ้น จนคุณยอมใจอ่อน คนที่มีคนรักแบบไร้สถานะ เขาที่เคยมามาหายหาย เดือนนี้จะสม่ำเสมอขึ้น มาชวนทำอะไรใหม่ๆร่วมกัน ก่อเกิดความหวังใหม่ในใจคุณ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขารวยอู้ฟู่ขึ้น จึงพาคุณสบายไปด้วย เมื่อการเงินของเขาดี เขาก็แบ่งปันคุณ อาจได้ของขวัญของกำนันดีๆจากคนรักค่ะ ราศีมิถุน การงานมีการเปลี่ยนแปลง และคุณก็พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้วย เป็นการเปลี่ยนงานที่มาพร้อมกับรายได้แน่นๆ ดวงโชคลาภก็เปิด มีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์แบบฟลุกๆด้วยค่ะ ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักกับคนที่ยังไม่พร้อมจะให้สถานะคุณ แต่พร้อมจะดูแลเอาใจใส่แบบเงียบๆ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คุณรับรู้ได้ถึงความรักที่เขามีให้ เขาดีกับคุณทุกอย่าง เพียงแต่ยังให้สถานะไม่ได้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ต่างคนต่างมุ่งทำมาหากิน แต่ก็รู้กันในใจว่ายังรักกันดีอยู่ค่ะ ราศีธนู การงานถ้าเคยมีปัญหา เดือนนี้ปัญหาจะหมดไป หายทุกข์ หายเครียด ชีวิตการงานราบรื่น การเงินก็ราบรื่น เป็นสุขสมหวังพรั่งพร้อม ได้ท่องเที่ยวเดินทาง เป็นอิสระเสรี ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่าวนกลับมาหา มีการขอโทษและการให้อภัย คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ปรับจูนกันใหม่ ที่เขาเคยทำผิดไป เขาอยากขอโทษ และสัญญาว่าจะทำให้ดีขึ้นเพื่อคุณ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว จากที่เคยมีตัวตนสูงด้วยกันทั้งคู่ ไม่ยอมกันเลย เดือนนี้เขาจะยอมมากขึ้น ถ้าเขาเคยทำผิด ก็จะยอมลดทิฐิมานะ เพื่อขอโทษคุณค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ